สวัสดีครับ ผมนายธาวัน พาพงษ์พันธ์ รหัส ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองห้าหก ครับ วันนี้มาทำชิ้นงานที่ชื่อว่า คอจักรยานนะฮะ เริ่มแรกเลยครับ ให้ทำการสเก็ตที่ top plane นะฮะ สร้างวงกลมครับ enter เท่ากับ สี่สิบ นะครับ โอเคฮะ จากนั้นทำการยืดนะครับ มีความสูงเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ทำการสเก็ตนะฮะ ที่ตรงนี้นะครับ เลือกเส้นผ่า center line นะฮะ เสร็จออกจากสเก็ตครับ ใช้คำสั่ง insert plane นะฮะ เลือกที่เส้นนี้กับเส้นนี้ครับ ติ๊กที่มุมเท่ากับ เก้าสิบ นะครับ กดติ๊กถูกนะฮะ จากนั้นก็ทำการดูภาพเป็นภาพตัดนะครับ ครึ่งหนึ่งนะกดติ๊กถูก โอเคครับ ก็ให้ใส่เส้น center line ที่นี่นะครับ ที่ plane หนึ่ง เลือกใส่วาดภาพนะครับ วาดด้วยเส้นตรงนะฮะ แล้วค่อยกด A นะครับ ให้มีขนาดเท่ากับด้านซ้ายนะฮะก็อันนี้นะครับ ให้มีเส้นประที่ด้านข้างครับ กด A ทีฮะ ก็จุดที่ตรงนี้ครับ ไปทำการใส่ความสัมพันธ์ให้กับเส้นนะฮะ เส้นโค้งจุดนะครับ ตรงนี้ฮะ ถูก ก็ตรงนี้กับเส้นศูนย์กลางครับ เส้นความสัมพันธ์ตรงนี้ฮะ ก็ติ๊กถูก กำหนดขนาดครับ นี่ก็สิบแปดนะฮะนี่ข้างบนอากาศสิบห้านะครับ ความกว้างนี้ครับ เท่ากับ สิบห้า ครับกำหนดความสัมพันธ์ให้จุดนี้กับจุดนี้หนึ่งทีครับ เป็นอย่างนี้ฮะ กดโอเค ต่อไปให้กำหนดมุมนะครับ เห็นว่ามุมไม่สามารถกดได้ให้กดตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะฮะ กดที่ over define นะครับ กดตรงนี้ฮะ เลือกที่ตัดค่าของความกว้างตรงนี้ไปนะครับ กดติ๊กถูกนะฮะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็น ยี่สิบสอง กดติ๊กถูกครับ ไปนะครับ ให้ออกจากนี้นะครับ เราเอาภาพตัดออกไปที่ right plane นะฮะ กด space bar normal to นะครับ ให้ทำการ sketch ลงที่ right plane นะครับ โดยใช้วงกลมสองอันก่อนนะฮะ ขนาดนะครับ ให้วงกลมวงในมี enter กับ สามสิบห้า อันนี้นะครับ สี่สิบห้า นะครับ ก็กำหนดความตรงนี้ให้มันนะครับ มีความกว้างกับ ห้าสิบห้า นะครับ อ๋อกำหนดผิดนะฮะ ให้กำหนดตรงนี้กับจุดกึ่งกลางนะครับ ห้าสิบห้า จากนั้นก็เส้นกำหนดจุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ กับจุดนี้มีความสูงที่ สามสิบห้า โอเคครับ จากนั้นให้ว่าใช้คำสั่งออกจาก Smart Dimension ครับก็สี่เหลี่ยมวาดตรงวงในนะครับกำหนดความกว้างให้เท่ากับ สิบ นะครับ ก็ทำการใช้คำสั่ง trim นะฮะ ลบเส้นออกให้หมดนะครับโอเคฮะ ต่อไปก็ให้ใช้คำสั่ง extrude นะครับ โอเคฮะ ให้ไปสั่ง extrude ยืดชิ้นนี้นะครับ กดที่ mid plane นะฮะ ความยาวเท่ากับ สี่สิบ นะครับ กดติ๊กถูกนะฮะ ได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ นะฮะ ต่อไปให้ทำการใส่ center line นะครับ ที่จุดกึ่งกลางของวงกลมนะฮะ ให้ผ่านผ่านจุดกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมนะครับ ครับผม จากนั้นให้กำหนดขนาดนะฮะ ให้มี สิบ องศานะครับ ติ๊กถูกนะครับ เสร็จจากนั้นก็คำสั่ง extrude นะฮะ ไปที่เพนที่เราสร้างมานะครับ กด extrude นะฮะ แล้วกด กดเพนที่เราเลือกก่อนนะครับ ชิ้นงานที่เราสร้างมาคือชิ้นนี้นะฮะกด กด extrude นะครับ ให้กด up to body นะครับ กด up to body นะครับ ตรงนี้ฮะให้เลือกเส้นศูนย์กลางตรงนี้ ตรงนี้ให้เลือกที่ผิวของชิ้นนี้ นั่นใส่ องศาให้มันเท่ากับ เจ็ดนะครับ กดติ๊กถูกครับ ได้ประมาณนี้ฮะ ครับ จากนั้นก็ ทำการ ใส่สเก็ตที่ บริเวณตรงนี้ครับ คลิกเลยนะฮะ ก็สเก็ตนะครับ ใส่วงกลม ขอบนอกครับ ที่จุดศูนย์กลาง ใส่ ได้ให้เท่ากับ สิบสอง นะครับ โอเคฮะ จากนั้นก็ ใช้เส้นวาดเส้นออกมาเส้นหนึ่งนะครับ ใช้คำสั่งทริมนะฮะ ตัดตัวนี้เกินออกนะครับ กดติ๊กถูกนะครับ โอเคฮะ จากนั้นก็ ให้ copy อันนี้ไปนะครับ คอนโทรล C นะฮะ ก็ ทำการ หมุนนะครับ ไปที่ View Modify นะฮะ ก็ Rotate นะครับ หมุนให้เห็นผิวปากข้างบนนะครับ คลิกบริเวณนี้นะฮะ แล้วกด คอนโทรล V นะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้อย่างนี้ต่อแล้วนะฮะ ก็ ให้สร้างเส้นตรง ลากปิดอีกทีหนึ่งนะครับ นั้นกด exit sketch นะฮะ เกตว่าเราจะได้อย่างนี้ครับ จากนั้นนะฮะใช้คำสั่ง extrude นะครับ extrude ชิ้นงานออกไปข้างด้านนอกนะครับ ให้ยืดเป็นความยาวแล้วก็สิบนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะ ครับ โอเค เราได้อย่างนี้ต่อ โอเคครับ จากนั้นก็มาที่ isometric นะฮะ ต่อไปเลือกคำสั่ง insert sketch ลงบนผิวบนนะครับ ใช้คำสั่ง ตรงนี้นะฮะ ใช้ distance เท่ากับ ห้า กด revert นะครับ กดติ๊กถูกนะฮะ ก็จะได้เส้นขอบออกมาครับ ที่อยู่ด้านใน ใช้คำสั่ง cut extrude นะครับ ถูกครับ ให้มีความลึกเท่ากับห้านะฮะ ดาวเท่ากับเจ็ดองศาเหมือนกันนะครับ ติ๊กถูกนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง โฮวิสานะฮะ ใช้สร้างประเภทรูนะครับ ธรรมดา อ๋อ เอาเป็น counterbore ก่อนนะครับ อันนี้เป็นดินนะฮะ นี่ก็เป็น หินเก้าหนึ่งสองนะครับ ใช้ เอ็ม แปด นะครับ ใช้ loose dot all นะฮะ ใช้กด near side countersink ครับ ยี่สิบ แล้วก็ เก้าสิบ นะฮะ ตามนี้เลย โอเคครับ แล้วก็ใช้ตำแหน่ง คือเจาะตรงนี้นะฮะ เจาะให้ตรงกลางครับ ก็จะได้รูเจาะออกมา ข้างบนนะครับ จากนั้นให้เจาะผิวงานที่ตรงนี้นะครับ ใช้โฮซัตอีกหนึ่งที คำสั่งเจาะหมดนะครับ ใช้ดิน drill size diameter กับแปดนะครับ ก็เจาะเป็นทะลุหมดเลยกันนะครับ ก็เจาะที่ตรงผิวนี้นะฮะ กด ดี ซี หนึ่งทีครับ กดจุดศูนย์กลางไปที่ขอบ แล้วก็เลือกตรงกลาง เกตว่าได้ขอบทะลุหมดเลยนะครับ โอเคฮะ จากนั้นกด คลิก กดคลิกขวาที่พื้นที่ผิวชิ้นงานนะครับ กด เอ่อ ใช้คำสั่งนี้ครับ select other นะฮะ แล้วก็กด เลือกไปที่ผิวล่างสุดนะครับ ของชิ้นงาน ใส่สเก็ตลงผิวนั้นนะครับ ให้วาด diameter เส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็ยี่สิบห้านะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นก็สั่ง extrude cut นะครับ ใช้สั่ง extrude cut เลยใช้ตรงนี้เป็น offset up to surface นะครับ นี่เป็นระดับ ห้า ห้ามิลลิเมตรนะครับ Up to to surface ตรงนี้ครับให้เลือกผิว ที่เป็นบ่าของรูเจาะนะครับ ก็คือตรงตรง นี้นะครับ สังเกตว่า เราก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ อาจจะผิดไปหน่อยนะฮะ ขอแก้ไขครับ กด คอนโทรล Z นะครับ แก้ไขตรงนี้นะครับ เป็น เอ่อ offset from surface นะครับ เดิมนะฮะ คือผมมีระยะห้านะครับ กด กด ติ๊กถูกเลยนะฮะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ ต่อไปก็คำสั่งในการลบมุมนะครับ ก็ ให้ลบที่ขอบ ฟิลเลตกันนะครับ ใช้รัศมีเท่ากับสามก่อนนะฮะ เลือกที่ ขอบชิ้นนี้ ขอบนี้ แล้วก็ขอบ นี้นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ ก็ลบอีกหนึ่งอันนะฮะ แต่ว่านี้เป็นรัศมีเท่ากับหนึ่งนะครับ ลบที่พื้นที่ผิวและตัดของชิ้นงานนะครับ ข้างบนล่าง ก็ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ปากของชิ้นงานนะ ปากของพื้นที่ผิวครับ ก็ที่ขอบของรูเจาะอีกทีหนึ่ง นะครับ ติ๊กถูก อ่าเป็นจุ๊บ อืมเป็น เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็ ใส่สีนะครับให้กับชิ้นงาน นะครับ เลือก ติ๊กถูกครับก็ เป็นอันเสร็จชิ้นงานที่ชื่อว่า คอจักรยานนะครับ ขอบคุณมากครับ